นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันต่อเลยนะฮะก็เป็นที่เรียบร้อยครับผมคอนเฟิร์มเรียบร้อยสำหรับยูเวนตุสครับเปิดตัวดิมาเรียครับเซ็นสัญญา 1 ปีใส่เสื้อเบอร์ 22 นะครับ อังเคิลดิมาเรียครับสตาร์เจนไตเนี่ยบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญา 1 ปี จนกระทั่งถึงมิถุนายนปี 2023 นะครับกับยูเวนตุสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและจะสวมเสื้อนะหมายเลข 22 ลงแข่งขันในฤดูกาลหน้าด้วยสำหรับดิมาเรียนะครับ ปีกวัย 34 ปีเนี่ยเดินทางมาถึงตูรินครับเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก่อนเข้ารับการตรวจร่างกายในเช้าวันศุกร์นะฮะและเซ็นสัญญาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแบบไม่มีค่าตัวด้วยนะครับ จากแถลงการของสโมสรเนี่ยระบุว่าตัวแทนของดิมาเรียเนี่ยจะได้ค่าคอมมิชชั่นครับในครั้งนี้จำนวน 1.3 ล้านยูโรนะฮะดิมาเรียเนี่ยหมดสัญญาอำลาจากปารีสแซงต์แชร์แมงครับในเดือนที่แล้วนะหลังผ่านการลงสนามให้กับทีมดังในน้ำหอมเนี่ยไป 295 เกมและยิงได้ 92 ประตูครับโดยซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขายิงไป 5 ประตูกับ 8 แอสซิสต์นะครับจากการลงเล่น 26 นัดในลีกเอิงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาเปิดตัวกับยูเวนตุสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาลายจากอิตาลีนะครับสำหรับ ดิมาเรียนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสุดท้ายก็มาจบกับยูเวนตุสเป็นที่เรียบร้อยสำหรับดิมาเรียครับก็มาเซ็นสัญญาเมื่อวานนี้เองก็คือเมื่อคืนก็เปิดตัวเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงเช้าครับสวีดัสสวัสดีครับ